โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอน เอ่อ อะไรนะ
I wanna feel my feet on
อ๋อนี่ครับโหลดโปรแกรม เอ่อ ไอพวกที่แบบว่าโหลดวิดีโอโหลดเพลงจาก YouTube ได้นะ แล้วก็ นะครับ ก็นั่นแหละนะ นะ ก็นั่นแหละนะ เออ เออว่ะ ก็นั่นแหละ เออ เนี่ยนะครับ <laughs> พูดอะไรขึ้นมาเนี่ยครับตอนนี้ตอนนี้อ่าอ่า
stop, I'm breathing strong, but
S N A P Tube เนี่ย เอ้ย S N A P ผมมาไม่ได้ เอา
And every corner
เอาเออ ก่อนอื่นเข้าไปใน Google ครับ โอเคครับ
feel the burn,
ครับรอเสียงเพลงก่อน
never fall. Even though you're tired,
ก็เขียนเลยครับ
give up,
ก็เขียนไป
Always say what
S S N A
do, but just ain't true. Push on through.
S A P S A P T U B E นี่ครับก็อันแรกนะครับ เข้าไปเลยครับ เพื่อนๆ ตามผมนะ
Finish line.
นะก็กดดาวน์โหลดตรงนี้แต่ผมจะไม่ดาวน์โหลดนะเพราะผมดาวน์โหลดแล้วเวอร์ชันศูนย์ไอ้สี่สี่จุดศูนย์จุดสามจุดแปดสามสองแปดครับ วิธีใช้กันง่ายๆครับ
The rain
เดี๋ยวผมจะลองโหลดให้ดูเพราะผมจะโหลดอยู่พอดี เข้าไปครับ เอ้ยลืมบอก ไม่ต้องเข้าไปใน YouTube ก็ได้ นี่ก็มีค้นหาวิดีโอจาก YouTube เล่น Instagram Facebook ได้ Twitter ได้นะครับ แล้วก็มีไทยให้ด้วยนะครับ
you turn, you're pushing hard to feel the burn, but you'll never
อันนี้ผมก็
Even though you're tired, push on through. Don't give up, you'll get through. People always say what you can do, but just ain't true. Push
ไม่มีไม่มีโอ้ใช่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 คือชินาสวี โอ้ใช่สวี นี่ครับ นี่ครับเวลากดดาวน์โหลดก็เข้าไปดูเลยก็ได้ เข้าไปดูก็ได้ หรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้ ก็เลือกเอานะครับ ขนาดคุณภาพถ้าโหลดเป็นวิดีโอก็เลือกคุณภาพด้วยนะครับครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ and subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ